ส่งท้ายปลายปีกับโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ 24 ณ โรงเรียนซับบอนวิทยาคม อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ตลอดระยะเวลา 4 ปี กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยได้ร่วมแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด ส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดแบบครบวงจร ให้กับโรงเรียนต่างๆ ปีละ 6 โรงเรียน รวมแล้วเป็นจำนวน 24 แห่ง เป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อสังคมของอีซูซุ มุ่งมั่นจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะไม่มีโรงเรียนในประเทศไทยที่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดอีกต่อไป ตามปรัชญาการดำเนินธุรกิจ หรือวิถีอีซูซุ นั่นคือ ผู้ใช้สุขใจ เพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนา กลุ่มอีซูซุในประเทศไทย มิสเตอร์โทชิอากิ มาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยคุณวิลาวัณย์ไทยสงคราม ผู้อำนวยการสำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล ต่อปณิธานในการส่งมอบน้ำดื่มสะอาดในครั้งนี้ค่ะ ทำเอาน้องๆนักเรียนรวมถึงชาวบ้านในชุมชน ที่ต่อไปพวกเขาก็จะมีน้ำดื่มสะอาดสำหรับการบริโภค อิ่มบุญ อิ่มใจกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตในชุมชนให้ดีขึ้นจริงๆค่ะ